ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นร้อนแรงสุดๆเลยในสัปดาห์ที่ผ่านมามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีความคิดเห็นไหนน่าสนใจกันบ้างสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับจะเรียกว่าช่วงใหม่หรือเปล่าจริงๆก็ไม่ใช่ช่วงใหม่อะไรหรอกครับผมว่าหลายช่องหรือว่าหลายที่ทำกันแหละก็คือถามตอบแต่ประเด็นเลยก็คือนะครับเราเนี่ยอยากจะทำแบบว่าไม่เชิงถามตอบหรอกก็คือใครที่คอมเมนต์มาในช่องแสดงความคิดเห็นมาไม่จำเป็นต้องถามผมก็ได้แต่เป็นประเด็นที่น่าสนใจเราอยากจะมาพูดถกถกเถียงกันนะครับก็คือสมมุติว่าอันไหนหยิบมาคนในช่องก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมเห็นด้วยครับกับความคิดเห็นนี้ความคิดเห็นนั้นวันนี้เราก็เลยมาดูความคิดเห็นน่าสนใจบ้างและผมนั้นนะครับก็จะแสดงความคิดเห็นนะครับท้ายคำถามนี้ด้วยนะครับหรือว่าท้ายความคิดเห็นด้วยว่าความคิดเห็นของผมเป็นอย่างไรนะครับก็เหมือนเป็นการถกถกเถียงพูดคุยกันนี่แหละและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณก็ฝากกดด้วยนะครับแน่นอนอาทิตย์นี้จะเป็นประเด็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจของลูฟี่ถ้าอย่างนั้นมาดูกันดีกว่านะครับว่ามีความคิดเห็นไหนน่าสนใจกันบ้างเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณชินวัฒน์นะครับแหมอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ดูไบหรือเปล่าหยอกหยอกหยอกนะครับอ่ะส่วนตัวผมคิดว่าเป็นอัมพันธ์สูงมากเพราะยังมีความเป็นยางและบวกกับร่างลูฟี่ละลายเหมือนอัมพันธ์และความสามารถอีกอย่างของอัมพันธ์คือสามารถสตาร์ฟสิ่งมีชีวิตได้และสามารถรักษาตัวเองได้ด้วยก็จะสามารถตอบได้ว่าลูฟี่ได้ตายไปแล้วแต่ผลปีศาจตื่นเลยรักษาตัวเองได้ส่วนเงื่อนไขในการตื่นน่าจะเป็นอายุครับแล้วก็มีแฮชแท็กความคิดเห็นส่วนตัวก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับก็แล้วแต่นะครับใครที่มาบอกว่าเราผิดเออไอคนนั้นอ่ะมันผิดเพราะว่ามันสอใส่รองเท้ามาว่าเรานะครับทั้งที่เป็นความคิดเห็นของเรานะครับก็ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนะครับผลปีศาจอัมพันธ์นั้นเนี่ยผมได้ยินมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือมีหลายคนพูดแล้วแหละเกี่ยวกับเรื่องผลปีศาจอัมพันธ์หรือเปล่าหรือไม่อัมพันธ์นะครับก็ส่วนนี้เนี่ยผมก็แทบไม่ได้ทำคลิปพูดเลยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเพราะว่าเซตหลักๆเลยก็คือนะครับโดยส่วนตัวนะผมยังเชื่อว่าผลปีศาจของลูฟี่นั้นนะครับน่าจะเป็นยางเหมือนเดิมนี่แหละหรือถ้าเปลี่ยนไปเลยนะครับถามว่าจะเป็นอัมพันธ์ได้ไหมก็จริงก็สามารถเป็นได้นะครับเพราะด้วยเงื่อนไขอะไรต่างๆความสามารถมันสามารถเชื่อมโยงได้นะครับอยู่ที่ว่าอาจารย์แกนั้นจะเชื่อมโยงไปจุดนั้นได้อย่างไรเพราะว่าอย่าลืมละกันที่ผมพูดไปในหลายๆ ครั้งแหละครับว่าผลปีศาจของลูฟี่นั้นเนี่ยพอเป็นผลยางยืดนะครับเป็นผลปีศาจสายพารามิเซียมันเหมือนเป็นกิมมิคของเรื่องไปแล้วนะครับการจะเปลี่ยนพลังผลปีศาจสักผลหนึ่งของตัวเอกของเรื่องและกิมมิคไปเลยเนี่ยจากผลปีศาจธรรมดาธรรมดานะครับกลายเป็นผลปีศาจโคตรเทพมันต้องเป็นการตัดสินใจที่มันยากมากๆเลยนะสำหรับอาจารย์นะครับซึ่งเราก็ต้องมารอดูว่าสรุปแล้วนะครับจะเป็นผลปีศาจอัมพันธ์หรือว่าเป็นผลยางยืดเหมือนเดิมแค่มีการเปลี่ยนชื่อเท่านั้นมาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณวันลบรอดบุญแรงเกียร์สี่ร่างราชาวานอนก็ทำได้นี่ครับขนาดร่างสเน็กแมนยังทำได้เลยผลปีศาจลูฟี่ทำได้หลายอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นผลราชาวานอนอ่าอันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าต่อให้นะครับก็คือจะเปลี่ยนเป็นโคตรลิงโคตรอะไรราชาวานอนนะครับโคตรพญาเสือ ถ้ายังอยู่ในขอบเขตเกียร์สี่นะครับผมว่ามันตันแล้วแหละที่จะสามารถต่อกรนะครับกับคนระดับจักรพรรดิได้ จึงทำให้นะครับถ้าแบบว่ายังเป็นร่างราชาวานอนแต่ยังเป็นเกียร์สี่อยู่อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งมากเพียงพอนะครับในการจัดการไคโดแต่ถ้าไปพูดถึงว่าสมมติมันเป็นอัปเกรดเกียร์ห้าและเป็นราชาวานอนอย่างที่ทุกคนคาดคิดอันนั้นแหละผมว่านะครับถามว่าจะแข็งแกร่งขึ้นจนสามารถจัดการหรือต่อสู้กับไคโดได้ไหมตรงนั้นมีลุ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าเกียร์มันอัพไปแล้วนะครับยังไงมันดีกรีความสามารถถูกอัปเกรดถูกเพิ่มเติมขึ้นไปมาต่อที่ความคิดต่อไปนะครับของคุณเดอะเชฟไทยแลนด์พลังที่แท้จริงของผลปีศาจลูฟี่คือผลกระท้อนกระท้อนครับยิ่งทุบยิ่งอร่อยแหมนึกว่าจะมีสาระเอาเป็นนั้นว่านะครับถ้าผลปีศาจของพี่ฟี่เรานะครับยิ่งทุบยิ่งเก่งเนี่ยเอออันนี้มันก็เข้าท่าหน่อยนะครับแต่ก็ยากนั่นแหละด้วยความที่ว่าพี่แกก่อนหน้านี้ถูกทุบมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ลงไปนอนกองมาเยอะแล้วที่สามารถกลับมาสู้ได้หลายๆครั้งนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นความดื้อด้านน่าอดน่าทนของพี่แกนะครับเรียกได้ว่าดื้อยิ่งกว่าขี้ดื้อน้ำอีกนะครับสู้ได้ตลอดเลยนะครับคือไม่ยอมแพ้เห็นได้ชัดนะครับกับการต่อสู้กับไคโดนะครับแพ้ไปกี่ครั้งแล้วล่ะแต่สามารถลุกขึ้นมาในการต่อสู้ได้ใหม่มาต่อที่ความคิดต่อไปนะครับของคุณพานิพีเคพิจารณาสองข้อ หนึ่ง คุณสมบัติต้องคงเดิมครับไม่นำไฟฟ้าบวกยืดได้คิดว่าจารย์โอดาปูมาบ้างแล้วเช่นผลแคนดี้ผลโคลนผลโมจิยืดยืดไม่นำไฟฟ้า สอง ทำให้ได้ยินเสียงระยะไกลปูมาสองช่องลูกเรือรอได้ยินตอนลูฟี่ตกน้ำละหนึ่งนะแล้วก็สองก็คือช้างสุนิชาได้ยินกลองจากที่ลูฟี่หัวเราะดังนั้นผลปีศาจก็เป็นไปได้คิดว่าสายเดิมแต่เป็นอย่างอื่นที่ยืดได้ไม่นำไฟฟ้าครับโมจิโคลนแคนดี้ blah blah เยอะครับที่ยืดได้และไม่นำไฟฟ้าอาจจะเป็นอัมพันธ์ตามทฤษฎีอย่างอื่นก็ได้หมดเลยก็สำหรับคนนี้ถือว่าวิเคราะห์ดีเลยนะครับซึ่งผมก็ชอบนะสำหรับความคิดเห็นนี้นะครับอย่างแรกเลยมันต้องไม่นำไฟฟ้านะครับเพราะว่าปูบทบาทมาแบบว่าลูฟี่นั้นโดนไฟฟ้าทุยเราจะพูดเหนือทำไมเนี่ยเอาลูฟี่นั้นโดนไฟฟ้านะครับแล้วก็ไม่เป็นอะไรมันเป็นโคตรกิมมิคของลูฟี่เลยนะครับซึ่งทุกคนจดจำตรงนั้นและอยู่ดีๆนะครับไม่ได้มีการเชื่อมโยงกันเลยกับผลปีศาจใหม่มันไม่ใช่แน่นอนแล้วก็ต้องยืดได้นะครับอันนี้แน่ๆนะครับเพราะว่ายืดมาทั้งเรื่องเลยอยู่ดีๆบอกเฮ้ยมันไม่ได้เป็นผลปีศาจที่ยืดได้นะมันเป็นอะไรก็แล้วแต่เออมันก็จะดูแปลกๆนะครับซึ่งอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับก็คือได้ยินเสียงลูฟี่จากระยะไกลไอ้ส่วนเนี้ยผมไม่ค่อยเอาเชื่อมโยงกับพลังผลปีศาจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็สามารถเป็นอย่างอื่นได้ฮาคิก็ได้นะแต่ก็มีโอกาสและมีสิทธิ์สูงนะครับส่วนเรื่องพลังผลปีศาจเป็นสายพารามิเซียเหมือนเดิมหรือไม่อันนี้โดยส่วนตัวเชื่อว่ายังเป็นสายพารามิเซียเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าพารามิเซียนั้นมันแบบว่าบางทีแล้วพอตื่นขึ้นนะครับมันทำให้พลังผลปีศาจนี้บางทีมันก็จะดูคล้ายๆโซออนบางทีก็เหมือนโรเกียมันก็เลยทำให้มันจะมีความหลากหลายด้วยพลังผลปีศาจของลูฟี่นะครับก็เลยไม่แปลกที่อาจจะดูผิดพลาดไปในเรื่องมาต่อที่ความคิดต่อไปนะครับของคุณนา เอฟ เอช ผมรู้สึกว่ามันตื่นนานแล้วตั้งแต่ศึกโดฟลาเมงโกแต่อาจยังไม่สุดอาจจะกลายเป็นยางแบบเหลวได้เช่นสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายให้เป็นไหนก็ได้เพิ่มแขนได้โจมตีและทะลุสามารถเปลี่ยนของให้กลายเป็นยางได้ผมไม่รู้จำผิดเปล่านะแต่เคยได้ยินว่าผลปีศาจมันตื่นขึ้นจะส่งผม กับสิ่งอื่นอาจจะแปลงร่างได้นะต้องลองดูอ่ะอย่างแรกเลยนะครับถามว่าไอ้ศึกที่ปะทะโดฟามิงโกที่เป็นเกซีมันคือผลปีศาจตื่นหรือไม่อันนี้ไม่ใช่ผลปีศาจตื่นนะมันเป็นเพียงแค่ลูฟี่นั้นเอาพลังผลปีศาจของตนเองไปควบรวมกับฮาคินะครับอย่างเบลแมนเห็นได้ชัดเลยเอาฮาคิเคลือบร่างเอาไว้นะครับแล้วก็เด้งดึงดังดึงดังนะครับนี่แหละมันก็คือการใช้ฮาคิในการเข้าร่วมหรือสเน็กแมนอย่างนี้ครับใช้การมองเห็นอนาคตนะครับเพื่อโจมตีเพื่อเลี้ยวเป็นงูนะครับคือขดไปขดมานะครับซึ่งอันเนี้ยส่วนใหญ่เกียร์สี่แล้วก็คือเป็นการควบรวมระหว่างฮาคินะครับกับทางด้านพลังผลปีศาจของเขาเท่านั้นยังไม่ใช่พลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นของลูฟี่มาต่อที่ความเห็นออกไปนะครับของคุณพงพงมีคำพูดหนึ่งที่ไคโดบอกลูฟี่ว่าแกน่ะไม่ใช่จอยบอยสินะถ้าไคโดรู้เรื่องจอยบอยแสดงว่าไคโดก็ต้องรู้ว่าผลปีศาจนี้ต้องมีคุณสมบัติเป็นจอยบอยได้แล้วและไคโดก็บอกว่าคิงนั้นตนเองอ่ะเป็นจอยบอยไม่ได้หมายถึงว่าไคโดบอกคิงว่าเขานั้นเป็นจอยบอยไม่ได้ทั้งที่ตอนแรกไคโดคิดว่าตนเองสามารถเป็นจอยบอยได้นี่จู่ๆมาบอกผลปีศาจลูฟี่ตื่นขึ้นต้องเป็นจอยบอยมันขัดขัดยังไงไม่รู้ไม่สมเหตุสมผลต้องใครเป็นจอยบอยก็ได้ขึ้นอยู่คนคนนั้นมีคุณสมบัติผู้สมควรที่ถูกเลือกถึงแม้คำถามจะดูงงๆหน่อยนะครับแต่เป็นคำถามที่ดีพออ่านดีๆแล้วเข้าใจก็คืออย่างที่เขาบอกนั่นแหละว่าผลปีศาจของลูฟี่นั้นนะครับไคโดเนี่ยมันควรจะรู้สิว่าเป็นจอยบอยหรือเปล่าเพราะดูเหมือนว่าไคโดนั้นจะรู้เรื่องราวตรงนี้ใช่ไหมซึ่งถามว่าประเด็นไคโดรู้หรือไม่รู้เรื่องราวตรงเนี้ยมันยังเป็นประเด็นที่พิสูจน์ไม่ได้แต่หากไคโดรู้อันนี้ก็น่าสงสัยว่าทำไมไคโดไม่ทราบหรือว่าลูฟี่นั้นจะเป็น New Joy Boy นะครับหรือว่า New Joy Boy นั้นไม่ได้เกี่ยวกับพลังผลปีศาจเลยอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างนะครับในตัวของเขาที่อาจจะเรียกว่าเป็น New Joy Boy ก็คือตัดเรื่องพลังผลปีศาจไปอาจจะเป็นพลังส่วนอื่นก็เป็นไปได้มาต่อที่ความคิดออกไปนะครับของคุณ ซี เค ดี ผลปีศาจตื่นแหละผมคิดแบบนั้นถ้าผลของลูฟี่เป็นผลที่ห้าผู้เฒ่าพูดว่าถึงมันไม่ตื่นมาหลายร้อยปีเป็นเพียงตำนานมันอาจจะมีพลังซ่อนเร้นและส่วนตัวคิดว่ามันเป็นยางนั่นแหละมันเฟี้ยวที่ไม่ตื่นมาหลายร้อยปีก็มีความเป็นไปได้นะครับจริงๆโดยส่วนตัวผมอยากให้เป็นผลยางยืดเหมือนเดิมนี่แหละเพียงแค่ตื่นขึ้นเท่านั้นก็พอนะครับเพราะผมชอบไอ้พลังผลปีศาจยางยืดของลูฟี่นะครับมันก็เหมือนกับว่าอยู่กับเรามานานส่วนประเด็นที่ว่ามันไม่ตื่นมาแปดร้อยปีนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ารัฐบาลโลกนั้นอาจจะเก็บพลังผลปีศาจนี้ไว้นานก็เป็นไปได้นะในเมื่อเป็นพลังผลปีศาจที่สำคัญก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับผมนะที่มันแบบว่าจะหายสาบสูญไปแปดร้อยปีไม่เคยตื่นขึ้นด้วยเรื่องต่างๆมากมายในเรื่องนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปรอพิสูจน์อีกทีนึงมาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณสตูปูดจำได้ตอนลูฟี่สู้กับไคโดกับบิ๊กมัมโดนไฟก็ไม่เป็นไรและลูฟี่บอกว่าอืดคือใช่ยางหรอยางมันไม่ได้ติดไฟหรอครับ <laughs> เอาจริงนะมันแปลกตั้งแต่ลูฟี่สามารถใช้การโจมตีเป็นไฟได้แล้วซึ่งตอนแรกพวกเราก็คิดว่ามันก็เป็นการ์ตูนไงพระเอกมีเอฟเฟกต์เท่ๆก็ต้องใช้ไฟแต่นะครับในภาคนี้ก็ดันมีคำพูดของควีนมาบอกว่าเฮ้ยแกใช้ไฟมันประหลาดไปนะไอ้เจ้าซันจิอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสามารถย้อนกลับไปได้เออว่ะแล้วลูฟี่มันประหลาดเกินไปหรือเปล่าสามารถสร้างไฟได้ซึ่งตรงนี้มันดูเหมือนจงใจไปหน่อยหรือเปล่านะครับเพราะว่าภาคนี้สังเกตดีๆนะลูฟี่ใช้ท่าการโจมตีที่มีไฟบ่อยมากๆเลยมันเหมือนเป็นการเชื่อมโยงที่อาจารย์โอดานั้นนะครับพยายามหยอดเข้ามาความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณริปไทย เอ็กซ์ ดี ดี พี่ครับถ้าผลโกมุโกมุตื่นแล้วมันมีโอกาสจะเป็นสายโรเกียไม่ก็โซออนหรือเปล่าอ่ะเอางี้ก่อนละกันถ้ามันเป็นพารามีเซียอยู่แล้วและถ้ามันตื่นนะครับมันก็ต้องเป็นพารามีเซียแต่ถ้ามันเป็นสายโรเกียอยู่แล้วถ้าตื่นก็ต้องเป็นโรเกียซึ่งปัจจุบันนี้มันก็คือพารามีเซียถ้าตื่นก็ยังเป็นพารามีเซียอยู่อ่ะงงไหมนะก็ไม่น่างงหรอกมาต่อที่ความคิดต่อไปนะครับของคุณเวลเฟิร์สทีวีอาจจะเป็นหนวดดำที่มีพลังสองอย่างอ่ะพี่จอยบอยอาจจะให้พลังผลปีศาจที่สองมาก็ได้แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงอาจจะไม่มีคนเอาชนะลูฟี่ได้เลยก็ได้ครับถ้าพูดถึงประเด็นเรื่องนี้นะครับผมยังให้น้ำหนักเกี่ยวกับว่าไอ้คนกินพลังผลปีศาจสองผลมากกว่านะซึ่งลูฟี่ก็กินไปแค่ผลเดียวนะครับการที่จะมีพลังสองพลังในผลเดียวผมว่ามันก็ดูแปลกๆไปหน่อยก็เลยยังไม่ให้น้ำหนักตรงนี้นะครับเพราะว่าไม่เคยเกิดขึ้นในเรื่องนี้แต่หากบอกว่าลูฟี่กินพลังผลปีศาจไปสองผลอย่างเงี้ยอันเนี้ยยังดูเข้าเขามากกว่าแต่แน่นอนพวกเราดูวันพีชมาเราไม่เคยเห็นลูฟี่กินพลังผลปีศาจสองผลนะครับก็เลยสามารถตัดประเด็นนี้ไปได้ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นความคิดเห็นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งแน่นอนสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คงไม่มีอะไรเด่นชัดไปกว่าเรื่องพลังผลปีศาจของลูฟี่ก็เลยนะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งก็เป็นส่วนที่เข้าใจได้นะครับและผมขอย้ำในหลายๆ ครั้งว่าทุกความคิดเห็นของทุกคนนั้นไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับทุกคนนั้นสามารถแสดงสิทธิแสดงความคิดเห็นของคุณได้นะครับในช่องของผมหรือจริงๆก็ควรจะได้ทุกช่องนะก็คือไปแสดงความคิดเห็นได้นะครับไม่แปลกนะครับที่คนเรานั้นก็คือจะมีความคิดของตัวเองก็คือพูดกันเพื่อความสนุกอะมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรอยู่แล้วก็คอมเมนต์มานะครับแสดงความคิดเห็นกันนะครับ community จะได้ไม่เงียบเหงาก็สามารถคอมเมนต์มาแบบนี้ได้เลยนะในทุกคลิปในช่องของผมนะครับเพราะว่าเราจะทำนะครับถามตอบทุกอาทิตย์ซึ่งหากเราทำไปคลิปเต็มๆแบบนี้คือถามตอบทั้งคลิปเลยแล้วแบบว่าเออกระแสดีคนชื่นชอบเยอะไม่จำเป็นต้องวิวเยอะแค่ชื่นชอบเยอะอาจจะทำแบบนี้ทุกอาทิตย์เลยนะครับเพราะผมชอบนะครับและไอ้ถามตอบเนี่ยไอ้พวกหลัง spoil ไอ้ spoil ด้วยเงี้ยก็เดี๋ยวทำนะครับเพราะนั้นมันทำไม่เยอะสี่ห้ากับถามตอบเท่านั้นก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้ทุกคนนะครับได้แบบว่าพูดคุยกันโดยเหตุหลักๆเลยก็คือก็แค่อยากจะพูดคุยกับคนในช่องนะครับผมไม่ได้แบบว่าไม่รู้จะมี community ในการพูดคุยยังไงเพราะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมติดเลี้ยงลูกไงตอนนี้คือลูกผมเพิ่งเกิดเออเรามีลูกแฝดเราก็ต้องเลี้ยงลูกหน่อยนะครับก็คิดว่าทำคลิปแบบเนี้ยสะดวกมากกว่าในการพูดคุยนะครับแต่ถ้าหากอยากให้ทำไลฟ์สดก็สามารถทำได้นะแต่อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งอะไรประมาณแบบนี้นะครับจะเป็นวันหยุดอะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage และในแอป Bilibili ของผมสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ